สวัสดีค่ะ วันนี้อากาศร้อนมากๆเลยค่ะ ก็หาวิธีจะทำยังไงให้ลูกคลายร้อนนะก็เนี่ยค่ะ น้ำที่แม่กิ่งแช่ในตู้เย็นไว้เนาะน้ำเย็นๆก็เลยเอาน้ำเย็นเนี่ยค่ะ มาเทใส่ตรงน้ำพุตรงนี้พวกเขาก็จะมาวนเวียนกันกินค่ะ อันนี้คือเราเอาน้ำที่สามารถกินได้มาเทใส่นะคะ ลูกๆก็จะพากันวนเวียนเล่นกันเสร็จก็จะวนเวียนมาค่ะเล่นกันเสร็จก็จะวนเวียนมากินน้ำตรงนี้กัน เนี่ยค่ะ เล่นเล่นกันที่บ้านบ้านหลังใหญ่ไม่ใช่บ้านหลังน้อยสิอันนี้ถือว่าเป็นบ้านหลังใหญ่เลยนะคะ ถือว่าเป็นบ้านหลังใหญ่มากๆเลย เจาะรูสี่มุมเลยนะคะพวกเขาก็จะกระโดดวิ่งเล่นกันไปมาเนี่ยค่ะ เป็นอะไรที่วันนี้ลูกๆตระกูลทองมีความสุขมากมายค่ะ ที่ได้ของเล่นเพิ่มเติมขึ้นมาเนาะ ลูกเช้าลูกเช้าเสือน้อยก็ชอบมากมายเลยนะคะ แล้วก็เก่งกันทุกคนสามารถกระโดดขึ้นข้างบนนี้ได้เลยค่ะ ลูกสาวเข้าไปละชะตูนชะตูน อากาศร้อนแม่กิ่งก็ไม่รู้จะทำไงให้ลูกๆค่ะก็นี่แหละได้แต่ถูพื้นฉ่ำๆนี่แหละค่ะ ถูพื้นฉ่ำๆแล้วก็ เนี่ยค่ะ ทำน้ำพุให้ลูกกิน เอาน้ำเย็นใส่ในน้ำพุเนี่ยค่ะ พวกเขาก็จะกินกัน แล้วก็เปิดพัดลมไอเย็นให้เปิดพัดลมให้ ทำทุกทางค่ะ แม่กิ่งมีความรู้สึกว่าวันนี้จะร้อนกว่าทุกวันเลยนะคะ วันนี้ร้อนตั้งแต่เช้าจะร้อนกว่าทุกวันเลย ตอนนี้คนที่น่าสงสารก็คือลูกสาวเนี่ยค่ะเพราะว่าต้องใส่เสื้อเนาะ ใส่เสื้อทำหมัน แต่นางก็ดูไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะ นางก็ยังได้อยู่แต่ก็จะดูแลค่ะดูแลแล้วเดี๋ยวแม่กิ่งก็จะเอาน้องไปอยู่ที่ในห้องทำงานแม่กิ่งบ้างค่ะสำหรับสตูล จะเอาไปอยู่ห้องโน้นบ้าง แต่ห้องนี้ก็ไม่ถึงกับว่าแบบร้อนแบบทนไม่ไหวนะคะ เพราะว่าแม่กิ่งก็จะหาวิธีเนาะเดี๋ยวก็จะ มีเวลาก็จะออกไปเซเว่นค่ะแถวแถวบ้านเดี๋ยวไปซื้อน้ำแข็งเป็นก้อนๆมาไว้ให้พวกเขาค่ะ อาจจะใส่แบบ หรืออาจจะมาใส่ในเครื่องทำ อาจจะเอาน้ำแข็งมาใส่ใน อะไรนะเนี่ยพอถึงเวลาบางทีก็นึกไม่ออกลืมเนี่ยค่ะ พัดลมไอเย็นเนี่ยเป็นซะแบบนี้ค่ะสมอง error ขนาดพูดอยู่ประจำประจำบางทีก็นึกไม่ออกเหมือนกันนะคะ นึกไม่ออกเหมือนกันต้องหยุดชั่วขณะ ทำอะไรกันนะลูกฮะสตูลกับสตังทำอะไรกันกินน้ำอันนี้แม่ก็เอาน้ำเย็นเทให้เหมือนกันนะคะ ตอนนี้แม่ก็จะพยายามเอาน้ำเย็นเทให้ น้ำเย็นที่แม่แช่ตู้เย็นไว้เนาะ ให้พวกเขาได้กินกัน เพื่อที่ว่าจะคลายร้อนได้บ้างค่ะ ทองอินกับทองมณีนะนอนเฝ้าเลยนะคะ นอนเฝ้าเลยนอนเฝ้าน้ำพุเหรอลูก ยังเล่นสนุกกันได้อยู่นะคะลูกๆบ้านแม่กิ่ง ก็ยังพากันเล่นสนุกกันได้อยู่ยังคึกคักกันได้อยู่ค่ะถึงแม้จะเจออากาศร้อนๆเนาะ ก็เนี่ยค่ะก็แม่ก็พยายามบรรเทาความร้อนให้กับลูกๆให้กับพวกเขา ลูกๆบ้านแม่กิ่งก็ยังมีความสุขเหมือนเดิมนะคะ ยังมีความสุขเหมือนเดิมค่ะยังส่งความน่ารักให้กับพ่อแม่ได้ดูได้เห็น ตลอดค่ะ อันนี้คืออาการหลังกินข้าวเสร็จนะคะ แม่ก็เลยเอานั่ง เอาแล้วทำไมเอานั่งตรงๆแล้วทำไมนั่งคอเอียงอย่างนั้นน่ะลูก ฮะ บุญมีทำไมหนูนั่งคอเอียงอย่างนั้นน่ะลูกนั่งตรงๆสิ นั่งตรงๆโชว์ให้พ่อแม่ FC ดูหน่อยเร็ว ชอบนะคะเขาชอบทำคอเอียงแบบนี้ค่ะ เวลานอนก็เหมือนกันก็จะทำคอเอียงพอนั่งก็จะแบบนี้ค่ะ น่าจะเป็นแล้วแต่อารมณ์เขาเนาะ อย่างเมื่อวานนี้แม่กิ่งเห็นดีใจมากๆเลยค่ะเมื่อวานนี้แม่กิ่งเอานั่งท่านี้เนาะแล้วน้องก็จะชูหางน้องขึ้น ชูหางขึ้น แต่วันนี้ดูนั่งแล้วดูเหมือนจะง่วงอะลูก ฮะ เพิ่งเข้าหนังท้องอิ่มหนังตาชักหย่อนยานใช่ไหม ดูนะคะดูทำท่าทำหน้าทำตา แต่ตายังใสอยู่ครับ ตายังใสอยู่ครับยังไม่นอนนะลูกยังไม่นอนนะ นั่งก่อนกินข้าวเสร็จนั่งก่อนแล้วค่อยนอนนะลูกนะ วันๆใช้เวลาอยู่กับทองมีเยอะมากเลยค่ะสำหรับแม่กิ่ง บางทีก็ห่วงสงสารลูกๆในบ้านเหมือนกัน เพราะว่า เนาะเวลาที่แม่กิ่งอยู่กับพวกเขาก็น้อยลงเพราะว่าต้องมาเสียเวลาให้กับบุญมีเยอะมากๆ แต่ก็ทำไงได้คะก็นี่แหละก็ต้องดูแลกันไปค่ะ ลูกในบ้านเราก็ต้องดูแลก็ต้องให้ความรักความอบอุ่นพวกเขาเหมือนกัน แม่ก็ไม่รู้จะปลีกตัวยังไงลูกนะ ลูกๆในบ้านก็จะได้อยู่กับแม่ช่วงที่แม่ได้ไปทำงานบ้านในบ้านนะคะ พอตกบ่ายๆแก่ๆมาเย็นๆมาแม่กิ่งก็ต้องการให้พวกเขานอนเพราะว่าลูกๆในบ้านถ้าแม่กิ่งอยู่ด้วยพวกเขาจะไม่นอนกันนะคะ ก็จะเล่นกันอยู่อย่างนั้นแหละแต่ถ้าแม่กิ่งปิดไฟให้นอนนั่นแหละแม่กิ่งออกมาที่ห้องทำงานพวกเขาถึงจะนอนกันก็ส่วนมากจะเป็นช่วงเย็นๆนะคะ ที่พวกเขา เริ่มจะนอนกันเพราะกว่าแม่กิ่งจะเสร็จงานบ้านเนาะ ก็ไปบ่ายสองบ่ายสามแล้วค่ะ นั่งคอเอียงวันนี้เขาเป็นหนุ่มคอเอียงเหรอลูกฮะ เขาเป็นหนุ่มคอเอียงครับ นอนเปไหมลูกนอนเปไหม เดี๋ยววันนี้แม่กิ่งจะลองปูเบาะให้นอนกับพื้นดูนะคะ เผื่อเขาจะมีอยากกิ้งอะไรกิ้งไปกิ้งมา พ่อแม่ได้ยินเสียงท้องแม่กิ่งไหมคะ <laughs> ในขณะที่แม่กิ่งถ่ายคลิปอยู่ ท้องแม่กิ่งก็ร้องจกเกกจกเกกหิวข้าวค่ะ หิวข้าวเนาะ ไอ้แม่ก็หิวข้าวแต่ลูกก็ต้องกินก่อน ก็ต้องให้ลูกกินอิ่มท้องกันก่อนทุกคนแม่ถึงจะกินได้ค่ะ ชีวิตของแม่ลูกดกเป็นแบบนี้ค่ะ บางทีก็สงสารตัวเองเหมือนกันแต่บางทีก็ ในเมื่อเราตัดสินใจมาอยู่ตรงจุดนี้แล้วเราก็ต้องทำให้ดีที่สุดตรงจุดนี้ โอ้ยขอโทษค่ะ งั้นคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ บุญมีรายงานตัวแค่นี้นะครับสำหรับคลิปนี้ครับ เดี๋ยวถ้าคุยกันไปนานกว่านี้เดี๋ยวพ่อแม่ได้ยินเสียงท้องของแม่ผมร้องมากกว่านี้ครับ สวัสดีครับ